เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2556 นะคะ ในวันนี้คาดว่าภาพรวมอาจจะยังดู กลับมาดูอ่อนแออีกครั้งหนึ่งจากความกังวลใจในเรื่องของ QE ที่กลับเข้ามาในตลาดนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะกดดันตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดลบไปกว่า 113 จุดนะคะ หลักๆเลยก็คงเป็นความกังวลต่อเรื่องของการปรับลดมาตรการ QE นะคะ ซึ่ง ก็จะมีการประชุม FOMC ของเฟดในช่วงกลางเดือนหน้านะคะ ในขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจในช่วงหลังๆนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเติบโตหรือว่าฟื้นตัวขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความกังวลใจตรงนี้เนี่ยน่าจะกลับเข้ามาในตลาดเป็นระลอกนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันหลักจากภายนอกนะคะ ในขณะที่บรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคเช้านี้ส่วนใหญ่อิงตัวทางการอ่อนตัวลงนะคะ จากแรงกดดันดังกล่าวนะคะ ในขณะที่ปัจจัยหนุนภายในของเราเองในเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการเนี่ย คงเป็นปัจจัยในระยะสั้นที่กำลังใกล้จะสิ้นสุดลงนะคะ เพราะว่า ก็จะมีการประกาศงบกันหมดในวันนี้แล้วนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะยังคงมีอิทธิพลจากเรื่องของการปันผลระหว่างกาลที่ทยอยประกาศแล้วยังอยู่ระหว่างการรอขึ้นเครื่องหมาย XD นะคะ ตรงนั้นอาจจะมีส่วนเข้ามาช่วย support ตลาดได้บ้างนะคะ รวมไปถึงเรื่องของ flow ของต่างชาติในช่วงนี้นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นี่ถือว่าค่อนข้างอยู่ทางขายชัดเจนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มมีการชะลอแรงขายลงนะคะ โดย ต่างชาติเนี่ยขายสุทธิในหุ้นไทยไปเมื่อวานนี้เหลือ 221 ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ในส่วนของตลาดอนุพันธ์เองเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิเล็กน้อยนะคะหลังจากในช่วงก่อนหน้านี้คือขายมาโดยตลอดในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเมื่อวานกลับมาซื้อที่ 1,196 สัญญานะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ negative น้อยลงนะคะ อาจจะมีการ ดีดตัวขึ้นได้นะคะ ถ้ามีแรงซื้อตรงนี้กลับมานะคะ แต่ถ้าให้เรามองจริงๆภาพโดยรวมแล้วถือว่าอาจจะไม่ได้ดูชัดเจนมากว่าต่างชาติจะรีบกลับมาถ้ามีในเรื่องของมาตรการ QE เป็นแรงกดดันอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในลักษณะของการซื้อสลับขายเทรดอยู่เหมือนเช่นเดียวกับนักลงทุนในกลุ่มอื่นๆนะคะ ในแง่ของค่าเงินบาทเนี่ยถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะคะ เริ่มทรงตัวแล้วก็มีแข็งค่าเล็กน้อยนะคะ เช้านี้อยู่ที่ 31 บาท 20 สตางค์นะคะ โดยประมาณก็ถือว่าการที่ทรงตัวด้านแข็งค่าอาจจะมีส่วนช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในแง่ของปัจจัยอื่นๆเนี่ยคิดว่าในช่วงนี้ถ้าโฟกัสของตลาดอยู่ที่ความกังวลใจที่มีต่อมาตรการ QE เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาของประเทศหลักนะคะ โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะอยู่ในความสนใจต่อไปนะคะ แล้วทุกคนก็คงจะไปตีความกันต่อเนื่องสำหรับเรื่องของกรอบระยะเวลาในการลดมาตรการ QE จากความแข็งแกร่งของข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมานะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็คงเป็นตัวเลขประจำสัปดาห์นะคะ เรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐนะคะ รวมไปถึงตัวเลขอัตราเงินเฟ้อและอัตราการใช้กำลังการผลิตนะคะ ในแง่ของ การปรับดัชนีของ MSCI นะคะประกาศออกมาแล้วเนี่ยในรอบนี้ไม่ได้มีส่วนที่ หุ้นของตลาดหุ้นไทยที่ถูกนำเข้าหรือว่าปรับออกนะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะคะ พอร์ตโดยรวมของ ตลาดในช่วงนี้เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะยังคงเทรดอยู่ในกรอบเดิมนะคะก็ให้กรอบเดิมที่ให้ไว้เมื่อวานนะคะที่ 1,440 จนถึง 1,475 จุดนะคะก็ลองดูที่ 1,450 จุดนะคะถ้าเริ่มยืนไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องทยอย take profit หรือว่าขายออกไปบางส่วนก่อนเพื่อปรับตัวพอร์ตกลับมาที่เดิมที่ 50% นะคะแต่ว่า ถ้ามีแนวโน้มการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังให้กรอบบนของรอบสัปดาห์ที่ 1,500 จุดไว้เหมือนเดิมนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะเราก็คงไว้ทั้งหมด 5 ตัวนะคะซิงเกอร์ไทยออยล์ KCE SIM แล้วก็ตัวสิรินะคะที่เพิ่งเอาเข้าไปเมื่อวาน ในแง่ของวันนี้ที่หุ้นทำการซื้อขายวันแรกนะคะก็จะมีตัว MK Restaurant Group นะคะหรือว่าตัว MK Suki เข้ามาเทรดนะคะเป็นวันแรกก็น่าจะได้รับความสนใจนะคะ IPO อยู่ที่ 49 บาทนะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะมีตัว Pace นะคะ PACE AIM นะคะแล้วก็สำหรับตัวที่มีโอกาสติดตัว Cash Balance นะคะก็คือ AUCT นะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานที่เราให้ซื้อตัว Jazz Siri Preview นะคะปรากฏว่า Siri Preview ซื้อเข้ามาได้นะคะแต่ว่าตัว Jazz เนี่ยยังซื้อไม่ได้นะคะราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นไปคือมีอ่อนตัวลงมาแต่ไม่ถึงจุดที่เราให้เข้าซื้อนะคะแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ซื้อไม่ได้นะคะซื้อได้เพียงแค่ Siri Preview แล้วก็ยังคงตัวสามารถ iMobile แล้วก็ตัว Major เอาไว้นะคะ วันนี้ขอนำเสนอหุ้นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะคือตัว KTC นะคะตัวนี้เนี่ย ตัวรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 2เนี่ยออกมา324ล้านบาทลดลง 23% Q on Q นะคะแต่ว่าเพิ่มขึ้น 276% Year on Year นะคะซึ่งดีกว่าคาดมากนะคะสินเชื่อเนี่ยกลับมาขยายตัว 3.8% Q on Q แล้วก็เพิ่มขึ้น 0.7% Year to date นะคะคาดว่าแคมเปญทางการตลาดเนี่ยจะมีมาก ที่มีมากขึ้นเนี่ยจะในช่วงที่เหลือของปีเนี่ย NPL เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย 81 ล้านบาทนะคะ ปรับประมาณการกำไรปี 56 ขึ้น 31% นะคะและปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี 57 ที่ 50 บาทนะคะยังคงแนะนำทยอยซื้อนะคะ จุดเข้าซื้อกำหนดที่ 43.75 บาทนะคะรอทำกำไรแถว 46 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 39 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ